บอกเลยว่าพริกน้ำปลาโดนใจเฮ็ดเอง พริกน้ำปลา ราดลงไปกับไข่เจียว จัดคำนี้ไงคำโตๆเลยพี่น้อง จะเต็มคำเกินไปไหมเนี่ย นี่ครับคำโตๆคำใหญ่ ไข่เจียวแบบดี มาพี่น้องเมนูแบบเรียบง่ายไข่เจียว ลูกชิ้นปลานะครับพี่น้อง อืมไข่ตีไม่เรียบร้อยใส่เลย โอ้ มันเป็นอย่างเช่นนี้ได้ยังไงพี่น้อง เทลงแบบว่าได้สมุดสักเท่าไหร่ เคลียร์ก่อน ลูกชิ้นกองกันอยู่หมองเดียวโอ้ ดูก่อนว่ามันจะได้ผลไหม มันจะออกมาสวยหรือเปล่ารอดูกันต่อเด้อ อ่าก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ เอา ทัพพีของเรานะครับพี่น้องหรือว่าตะหลิวนี่แหละ คอยแสะๆให้ไข่ที่มันเป็น น้ำอยู่บนบนลงไปข้างล่างแล้วค่อยกลับด้านอีกแค่นึงนะครับพี่น้อง ไข่เจียวลูกชิ้นปลานะครับซอยแบบ ทีๆบ้า เราชมกันต่อครับพี่น้อง อู้พี่น้องไข่เจียวลูกชิ้นปลามันก็ดูดีเกินนะครับพี่น้องไงมันเป็นตาแซ่บเด้เนี่ย ขนาดเบิ้งในกล่องก็ได้วะ เดี๋ยวจะกลับด้านนะครับพี่น้องรอชมตอนกลับด้านมันจะเป็นเช่นไร พี่น้องร่อนกระทะอีกเช่นเคยกลับด้านนะครับ ว้าโอ้โหยังฝีมือเหมือนเดิมแต่หลอดมือนิดหน่อย แหมสวยงามครับพี่น้องสีกำลังสวยน้ำมันกำลังได้ทุกอย่างลงตัวโอเคไปกินข้าวนำกันรถครับปันนี้ ไข่เจียวเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาครับพี่น้องนี่ไข่เจียวเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ไข่เจียวลูกชิ้นปลาพี่น้องบ้าเป็นไง เต็มจานแล้วทุกคนนี่ แซ่บบ่พี่น้องนึกว่าซ่าฟูเป็นฟู โอ้โหพี่น้องไอ้เบิ้ง นึกว่าพิซซ่าพี่น้องฟูเป็นฟู มาครับทุกคนครับมากินข้าวนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้อง มื้อนี้ นี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยนึกว่าพิซซ่านะครับนี่คือไข่เจียวนะครับพี่น้องไข่เจียวลูกชิ้นปลานะครับ แล้วก็นี่พี่น้องเอ้ย พริกน้ำปลาสูตรพ่อบ้านเหมือนเดิมกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ มาพริกน้ำปลาราดก่อนเลยขั้นแรก นี่โอ้โห พริกน้ำปลานี่ มันต้องได้ลงมือเองมันถึงจะแซ่บ อุ้ย ไข่เจียวพี่น้องฟูๆเลยใส่ลูกชิ้นปลาแบบแน่นๆซอยแบบทีๆนี่พี่น้องโอ้โห ไข่เจียวลูกชิ้นปลา จับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็อุ้ยแดดกระซ่องให้พี่น้องเอ้ย จะคำแล้วก็ได้ กับพริกน้ำปลาแบบแซ่บๆนี่ครับ อือ อือ ไข่เจียวแบบดี โดนเข้าไปก็พริกน้ำปลานี่บอกเลย ดีครับ มาครับทุกคนมากินข้าวน้ำกันครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงแต่เที่ยงตอนบ่ายสามครึ่งนะครับพี่น้อง คำโตๆเลย บอกเลยว่าพริกน้ำปลาโดนใจเฮ็ดเอง พริกน้ำปลา ราดลงไปกับไข่เจียว จัดคำนี้ไงคำโตๆเลยพี่น้อง จะเต็มคำเกินไปไหมเนี่ย นี่ครับคำโตๆคำใหญ่ ไข่เจียวแบบดี สุดยอด สำหรับคนมากินไข่คือผมนะครับพี่น้องไข่นี่มันสามารถ ฟิวชั่น กับอย่างอื่นๆมันเข้ากันได้ดีนะครับพี่น้อง ทำได้หลายเมนูทำได้หลากหลายนะครับคือไข่กินง่ายความ เนี่ยทุกคน ใส่เลยเต็มคำครับ อื้อหือ ชื่อน้ำปลาคือดี ตัวไข่และตัวลูกชิ้นปลาเนี่ยเข้ากันเลยครับ แดดกับซ่องตาแห้งนี่ ตักนี่น้ำปลา ใส่ลงไป บอกเลยมันดีมาก อืม ไข่มีความฟูมีความกรอบนอกนะครับทุกคน เนี่ย บอกเลยเด็ดเป็นเด็ด อันนี้ก็คือครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับพี่น้องที่เอาไข่ทอดใส่กับพวกลูกชิ้น นะครับใส่กับลูกชิ้นปลาแต่ว่าซอยมันเป็นตอนเล็กๆนะครับโอ้แดดก็ส่องพี่น้องเลย จะพริกน้ำปลาสูตรพ่อบ้านเนี่ย บอกเลยบอกเลย อร่อย แค่พริกน้ำปลาครับข้าวสวยร้อนๆนี่ครับ กินได้เลยนะครับพี่น้อง ยิ่งมีไข่เจียว ของมาอีกให้บอกเลย เข้ากัน แดดกับซองหนาใหม่ไปเลย ไข่เจียวนะครับไข่เจียว ไม่น่าเชื่อ ว่าเป็นไข่เจียวลูกชิ้นใส่ลูกชิ้นปลาเข้าไปมันจะแบบว่า อร่อย ได้ยำตัวลูกชิ้นแบบกรุบๆกรับๆไปด้วย ดี เนี่ยอยากให้ได้ยินเสียงไข่ขอบๆมันกรอบดีครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่กำลังเบิ่งคลิปนี้อยู่นะครับพี่น้อง อยากลิ้มชิมรสหรือว่าอยากอยากลองเบิ่งว่ามันอร่อยจริงบ่ ไข่เจียวใส่ลูกชิ้นปลาและซอยเข้าไปนะครับหรือจะเป็นลูกชิ้นอื่นๆก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นอีหยังก็ตามที่ทุกคนใส่ลงไปในไข่เจียวนะ บอกเลยว่าไข่เจียวเป็นเมนูที่ผม กินบ่เคยเบื่อ เมนูไข่ทุบไข่ สุดยอด อร่อย แต่ละมื้อในชีวิตของคนเฮาเนี่ยจะกินอาหารหลายอย่างนะครับพี่น้อง บางทีออกนอกบ้านก็จะเป็น อาหารตามสั่งเป็นก๋วยตงเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรนู่นนี่นั่น แต่เวลาเรากลับบ้านมาเดี๋ยวเราไปกินข้างนอกก็ตาม เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่เคยเบื่อก็คือไข่นะครับพี่น้องเมนูไข่ไข่เจียวไข่ดาว ไข่ต้มไข่ตุ๋นได้ทุกไข่เลย เพราะว่าผมชอบ ใหญ่มากับไข่นะครับทุกคน ตอนเป็นเด็กน้อยก็ใหญ่มากับไข่ อยู่บ้านเลี้ยงเป็ด ไปเก็บไข่ทุกมื้อนะครับพี่น้องมันก็เลยเป็นว่าเป็นอย่างที่กินแบบบ่เบื่อ แต่ทุกมื้อแม่ก็ยังเลี้ยงเป็ดอยู่นะครับพี่น้องอยู่บ้านอืม นี่เป็ดเลี้ยงไม่กินไข่เอง หืม มันคือดี มันคือดีมากเลยพี่น้อง เนี่ย ตักพริกน้ำปลาลงไปเบิ่งเนี่ย โห ตรงกลางไข่ มีแต่ลูกชิ้นอ้อยต่อยพี่น้อง อืม ไข่เจียวเนี่ย รอบนี้พ่อบ้านทอด เป็นไข่ สีฟองนะครับพี่น้อง ไข่สีลูก ที่เหลือก็จะเป็นลูกชิ้นลูกชิ้นปลาประมาณสักสิบอันเอามาซอยแบบน้อยๆซอยเล็กๆนะครับ ก็จะมีต้นหอมผักชีเพิ่มสีสันของมัน แต่ที่เด็ดของจานนี้คือ พริกน้ำปลา บอกเลยว่า เด็ด รสชาติกลมกล่อมลงตัวทำเองมันอร่อยอยู่แล้ว รสชาติถูกใจ ไปครับทุกคนเบิ่งคลิปกันแล้วถ้าหิวข้าวจะกินเมนูแบบง่ายๆแบบนี้ไปจัดเลยไม่ต้องรอ รับรองว่าอร่อยคือเก่า สำหรับคลิปปีนี้นะครับพี่น้องนี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ก็ได้นะครับ ก็จะไปเจอกันใหม่คือ ปีถัดไป สองพันยี่สิบหก นะครับทุกคน เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้แล้วอาจจะ กลับบ้านนะครับใช้เวลาเดินทาง อาจจะไม่ได้ถ่ายคงถ่ายคลิปอะไรแบบนี้ นะครับทุกคน เพราะผมไม่ใช่มืออาชีพผมผมแค่มือสมัครเล่น สุดยอด ข้าวหนึ่งจาน ข้าว สามทัพพี ลงโตพอดี อิ่มแบบแน่นแบบจุกๆไปครับทุกคน ไปพอกันใหม่กับคลิปหน้า อี พี หน้าอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ แต่ว่าปีหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้อง แต่จะถ่ายบรรยากาศกลับบ้านนอกกับอีสานบ้านเฮามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถ้าผม บ่ขี้คร้านนะครับพี่น้องขอบคุณครับที่เบิ่งคลิปนี้จนจบ บอกเลยว่า ไข่เจียว มันอะแดปเข้ากันให้กับทุกอย่างมันอยู่ที่ว่าเฮา เจียวเฮาทอด ออกมาแล้วมันเป็นแผ่นมันสวยแล้วก็รสชาติมันดีบ่นั่นนะทุกคนไปลองเฮ็ดกินเบิ่งไปพ้อกันใหม่ครับ